สวัสดีครับผมนั้นนี้มาพบกับเซลมิน thorauto นะครับผมนะวันนี้ผมมีรถกระบะเข้าใหม่ราคาสุดว้าวนะครับผม
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
นะกับเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ E p r e n e r ได้สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ไปใช้นะครับผมนะได้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมนะเรามาชมรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมนะได้กระจังหน้าสไตล์ Rocco แบบนี้หล่อๆไปเลยนะสีดำ piano black ตัดกับคิ้วโครเมียมได้ไฟตัดหมอกจากโรงงานมาให้กันด้วยนะครับผมนะคันนี้ได้ล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะครับผมนะดอกยางหนาๆแน่นๆออกไปใช้งานได้ยาวกันเลยนะครับแล้วที่สำคัญยังมาพร้อมกระจกมองข้างมันแบบสีโครเมียมแบบนี้นะครับผมนะและยังมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้กระจกปรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับผมนะบันไดซ้ายขวานะครับผมนะไม่มีรอยแตกร้าวหรือรอยแตกหักเลยนะครับผมนะคันนี้รถสวยจริงๆนะครับผมนะได้ที่เปิดประตูโครเมียมมาให้แบบนี้นะแล้วภายในคุมโทนด้วยกับสีดำนะครับผมนะยังมาพร้อมกับเบาะหนังนะสีดำทั้งหน้าและหลังกันเลยนะครับผมนะคันนี้อ่าเดี๋ยวเรามาชม ห้องโดยสารด้านหลังซ้ายกันบ้างนะครับผมมาเห็นไหมว่าเบาะทรงหนาๆนุ่มๆแบบนี้นะออกไปใช้งานได้ยาวๆกันเลยนะครับผมนะขึ้นลงสะดวกนะมีที่จับให้ด้วยนะครับผมนะคันนี้นะโครงสร้างเห็นไหมว่าไม่มีรอยจุบหรือรอยบุบเลยนะครับผมนะสวยๆแบบนี้มีมาให้กันเลยนะครับผมนะและยังดูนะ ฝาท้ายได้ที่เปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะมาพร้อมกับกันชนหลังนะครับผมนะแล้วก็ไฟเบรกโดยสารมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ดู liner สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะรถคันนี้นะเดิมบางทั้งคันนะครับผมนะคันนี้ในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างฝั่งคนขับนะครับผมนะได้เป็น พวงมาลัย multi ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับผมนะมีปุ่มตัวเข้าตัวออกให้นะครับผมได้หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้นะแต่เป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับผมนะได้แอร์แบบ อนาล็อกนะปรับความเย็นตามใจชอบเลยนะครับมีที่วางกงวางแก้วให้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมาพร้อมกับระบบ Eco Mode Power Mode มาให้ด้วยนะครับผมนะที่พักแขนเห็นไหมใหญ่ๆแบบนี้นะนะเบาะหนังทรงสวยๆแบบนี้จัดเต็มระบบกันไปเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมนะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับผมนะ เดี๋ยวดูนะว่ารถคันนี้นะแจ่มจริงนะแจ่มแมวแวววับจริงๆเลยนะครับเห็นไหมครับผมนะเห็นไหมห้องเครื่องใหม่ๆแบบนี้นะครับผมนะแล้วดูนี่ไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มหรือรอยรั่วซึมเลยนะครับผมนะรถสวยๆแบบนี้โครงสร้างเดิมแบบนี้เห็นไหมว่ารอยเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะรถไม่เคยโดนนะไม่เคยโดนนะครับผมนะเดิมบางทั้งคัน น็อตไม่เคยขยับเห็นไหมว่าน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับผมนะใครสนใจนะคันนี้บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะนี่เห็นไหมว่าเม็ดอาร์คตรงนี้นะ เรียงแถวแบบนี้มามาให้เลยนะครับผมนะรถสวยๆแบบนี้ราคาว้าวๆแบบนี้เอาราคานี้ไปเลยกับเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ E p r e n e r เกียร์ออโต้สี่ประตูยกสูงนะครับผมนะได้รถปี สองพันสิบเก้า ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเพียง แปดพัน บาท ตลอดอายุสัญญากันเลยนะครับผมนะหากใครสนใจไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านใกล้แดนกรุงหรือบ้านทุ่งแดนไกลนะครับผมนะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านท่านนะครับผมนะมาซื้อรถกับเรานอนกระดิกขารออยู่บ้านได้เลยนะจ๊ะ